นี่ครับบรรยากาศดีครับ
เออมันยกหางแล้วเว้ย มันยกหางแล้วเว้ย
เนี่ยยกหางแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันโชว์ยกหางว่ะเออมันยกหางแล้วเว้ย
สงสัยถ้าสงสัยว่ากิจกรรมนี้คืออะไรก็คือการปล่อยปลาออนไลน์นั่นเองนะคะซึ่ง โซนของปล่อยปลาออนไลน์นี้คือ ใช่มาเป็นเพื่อนปล่อยปลาด้วยกันก็จะได้ทำบุญร่วมกัน
นั่งเลยลูก กระหล่ำ
นี่ครับบรรยากาศดีนะครับ
รองเท้าไป ยายมองไม่เห็นลูกใส่แว่น
นี่ค่ะชั้นสองว่างค่ะชั้นสอง
เชิญค่ะเชิญค่ะยังมีที่ว่างลูกผ่านเลย
พี่บอยบอกว่าหลงมาที่ป้อมอีกแล้ว แมวเด็กถามเอาไหม
อยากนั่งกับแม่มิ้นแม่เมย์ขึ้นมา เออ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 ให้ให้ ป้าเขาเดิน
เดี๋ยวรอดูว่ามีคนมายืนไหม มีคนมายืนเราก็มองไม่เห็น เมื่อกี้พี่ดูไปยังเขายังไม่ดู เมื่อกี้หนูเห็นคนแน่นเอียดเลยเข้ามาไม่ได้เลย
โอ้โหถ้ามายืนเราก็ไม่เห็นเลยล่ะ
เออถ้าเขามายืนเราก็มองไม่เห็น
นี่ครับบรรยากาศ
ไม่ใช่เขาส่งมา
แต่เมื่อกี้พี่มองว่ามาคนแน่นเอียดเลยอ่ะ ไอ้ยืนข้างหน้าเนี่ยเด็กๆยืนได้
ได้ไหลลงสู่แหล่งน้ำ
เชิญค่ะเข้าได้ลูกเข้าได้
ครับเชิญครับ แล้ว
แก้มนั่งนั่นนะลูก
คุณผู้ชม ไปแล้วนะครับตอนนี้น้องจระเข้ของเราก็เริ่มวุ่นวายว้าวุ่นสุดนะฮะ
ใช่ครับ พี่มาครับตัวใหญ่ชื่ออะไรฮะพี่มาได้บอก
นี่ครับผมดูผมนะครับท่านใจจระเข้ครับ
ชื่อปะเทืองปะเทืองปะทุยปะทุยฮะ
วันนี้มันทำมาชมของการแสดงโชว์จระเข้
มันหนีหนี
ที่ฟิวเจอร์รังสิตนะครับ
เนี่ยจำชื่อจระเข้ยังไม่ได้
กลัวไก่
แสดงโชว์
อ่า
เป็นจระเข้ใหม่เลยครับ
ต่อไปเป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ
ครับ
เราบอกว่าน้องมีความดุดันนะครับสุดๆนะฮะปีนี้ขอบเวทีอาจจะได้รับน้ำมนต์
ครับ
ต้นเด
นะฮะจากบ่อนจระเข้ไปด้วย
ใช่ครับแล้วคนเรานี่
เก่งครับสิงคโปร์แอร์พอร์ต
จระเข้เพิ่งฉี่แตกไหมฮะ
แก้มตื่นแน่โดน
ไม่มี เราทำความสะอาดตลอดนะครับน้ำ
อย่าไว้แก้มตื่นแน่เลยถ้าน้ำกระเด็น
แก้มโดนน้ำมนต์แน่มึง
ที่เปลี่ยนทุกวันนะครับถูกจริงๆถูกกินจริงๆถูกจริงๆนะอีกสักครู่เดียว
หมายถึงถูกหวย ครับผม
ถ้าช่วงนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจในเนื้อของจระเข้มีจำหน่ายนะครับ
ครับมีฮะ
ครึ่งครึ่งกิโลกรัมหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
โอ้โหน่ารับประทานมาก
บี แปดเครื่องบีแปดสองจังหวะหกศูนย์
สำหรับท่านที่ไม่เคยกินนะฮะเนื้อของจระเข้นะครับวันนี้เราก็นำจระเข้มาให้ดูด้วย
ครับ ครับผมถ้าพูดเรื่องถึงเรื่องอาหารแล้วมีลูกชิ้นไหมฮะพี่มะ
อ่ามีอาหารพร้อมทานเป็นลูกชิ้นเนื้อจระเข้นะครับ
ครับครับผม
ราคาเป็นโปรโมชั่น
ที่เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มโอ้
แล้วสองแม่ลูกไปไหน
ลูกชิ้นอร่อยครับ
ครับลูกชิ้น
สองแม่
อร่อยยืนหนึ่งจระเข้ยืน
อร่อยนะ
ด้วยความที่ไงก็สิบหกโซนิกโบแอสสาม
รอ ล้อเล่นล้อเล่น
ทำไมอันตรายเหลือเกิน
ห้าเอ
ครับไม้ละยี่สิบห้าบาทอย่าลืมไปลิ้มลอง
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ย
ก็คือเฉพาะไม้ในยี่ห้าแต่เนื้อลูกชิ้นต่างหาก
ใช่ลูกชิ้น ใช่ลูกชิ้นอีกร้อยหนึ่ง ร้อย
อร่อยจริงไหมครับพี่แม็ก
อร่อยจริง
แล้วทำไมไม่เก็บไว้กินเองฮะ
มีน้ำใจนะ คนเรารักเพื่อนนะ
อ่าฮะ
สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นของเฉาก๊วยวันนี้เรานำต้นของเฉาก๊วยมาให้ท่านได้ดู
ขอบคุณนะฮะ
อากาศร้อนๆนะเฉาก๊วยชากังลาวไม่มี ไม่มีจำหน่าย
พูดถึงลูกชิ้นแล้วนะฮะพี่มาครับ
ครับ เป็นไงฮะ
ขอเชิญอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาหน่อยฮะ
โอ้ยอย่าเลยแหม คุณนี่อยู่ๆก็นึกถึงอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ที่ถึงแกฮะ
โอ้โหเดี๋ยวชวนเจ๊บีมาก่อนนะ โอเคนะครับตอนนี้จระเข้ในบ่อของเรานะครับผมนี่เป็นสายพันธุ์น้ำจืดนะครับถ้าใคร
ครับ ครับ
ไปดูที่นิทรรศการเรามีจระเข้
วันนี้เป็นต้นไปนะฮะขอเชิญทุกท่านนะครับ พบกับการแสดงโชว์การจับจระเข้ด้วยมือเปล่าของบริษัทปัญญาฟาร์ม
ครับและท่านแรกนะครับที่จะเป็นพี่ไก่ทองของเราในวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์เนตรดาเหตุหรืออาจารย์ต่อยจาก
เอ
ครับ
ปัญญาฟาร์ม
อาจารย์ต่อยของเรานะครับเป็นไก่ทองแห่ง
ต่ออีกแล้วครับ
ลุ่มน้ำโขง
น้องครีม น้องครีมน้องเนย
เอาแล้วจะโรยตัวลงมาหรือเปล่า
หรือว่าจะจุดเทียนระเบิดน้ำลงมา
ว่าแล้วก็เดินมาเฉยๆ
ใช่ฮะนี่ฮะเล็บกางเกงเพิ่งเสร็จนะฮะ
สวัสดีครับครับ
ขออภัยนิดหนึ่ง เมื่อกี้เป้าขาดนะฮะ
ไม่มี
เหมือนจะต่อยเหมือนกันนะ
ดูนะฮะ แล้วก็กินยาเกามาเรียบร้อยแล้วต่างๆนานา
แต่รุ่นนี้แล้ว
ใช่ฮะ
เหมือนไหมเหมือนจะต่อย
เนี่ยเขามีบันไดมาด้วยนะฮะปีนี้
นี่ครับมีบันไดมาด้วยนะครับน้อง
เนื่องจากปีที่แล้วลื่นตกกระเบนตกบ่อไป
เตรียมตัวมาดี
ใช่ฮะแต่มีบันไดมาแต่ไม่ใช้นะฮะ
ใช้นิด
<laughs>
โอ้โหเย็นเชียบเย็นเชียบ
อ่าฮะ ดูนะฮะตึงทั้งตัวครับปีนี้
ครับลงไปแล้วก็ สวัสดีทักทายท่านผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
นี่คือปรมาจารย์นะฮะผู้ฝึกสอนนะฮะศาสตร์แห่งการจับจระเข้
อิว
ครับผม
<laughs>
เนี่ยนะฮะ
มือหนึ่งแห่งปัญญาฟาร์มครับ
ใช่ครับอีกมืออีกมือหนึ่งไปไหนฮะ
สำหรับคนนี้ อยู่ในท้องจระเข้ ไม่มี
ยังอยู่เหมือนเดิม
และเขาไม่ได้มาคนเดียวครับวันนี้
เขามากับใครครับพี่มา
เขามากับคู่หูคู่รู้ใจ
มา
ครับศิษย์เอก
เขาเรียกว่าเป็นไก่ทองแห่งลุ่มน้ำตาปี
ใช่แล้วฮะ
มือจับจระเข้มือหนึ่งของกรมประมง
ครับผม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่คงสุขสวัสดิ์จากกรมประมงครับผม
ครับผมขอเสียงตบมือนะครับไก่ทองแห่งลุ่มน้ำตาปี
อิว
อาจารย์นิคมสุขสวัสดิ์ จับมาแล้ว สี่ร้อยห้าสิบหก
จับจระเข้
นักศึกษา
แม่ไม่มีคนนี้รักครอบครัว
ครับผมครอบครัวของตัวเองครอบครัวคนอื่น
อ่ามาสองคนนะครับนี่
ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย
กับ
เอาโอเค มาถึงแล้วก็สวัสดีทักทายท่านผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ด้วยครับ
วิวสวัสดีครับครับ
นี่นะฮะเป็น
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการจับจระเข้ทั้งสองคนนะครับ
ใช่ฮะ
น้องๆหนูๆไม่ควรทำตาม
เพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่าเหนื่อย ไม่ใช่ครับเป็นความสามารถเฉพาะตัว
อาจารย์นิคมนี่ พี่มาครับอาจารย์นิคมนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
ยังไงครับ
ดูจระเข้เฉยจังเลย
เขาอยู่ทีมนิกอสรพิษนะฮะ
โอ้โหนอกจากจับจระเข้แล้วยังจับอสรพิษได้ด้วย
ใช่ฮะ
อสรพิษคืออะไร
งูจงอาง
โอ้โหไม่ธรรมดาแผ่แม่แบ้
งูจงอาง
แม่เบี้ย
นั่นไงเขาจับได้หมดนะครับคนนี้ไม่ธรรมดา
ใช่ครับ จับแล้วปล่อยฮะ
อืม
ปล่อยไว้ที่เดิม
จับทำไมโอเคครับตอนนี้เช็คความเรียบร้อยนะฮะดูซิว่าจะจับจ้องๆจะเอาตัวไหนมาโชว์ดี
แล้วสองตัวนะครับเสื้อแดง
ใช่ฮะ
ต้องบอกว่าจระเข้ของเรานี่ดุร้าย
ว่า ครับ
เงียบ
ครับ
อะไรนะครับช่วงเวลาที่ตื่นเต้น
และเร้าใจ
และเร้าใจนะครับ กับภารกิจจับจระเข้ด้วยมือเปล่า
ครับ
ใช้เพียงไม้ลงอาคม
ครับ
เพาะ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 
โอ้ย
นะของอย่างนี้ต้องมีครูครับ
โอ้ยมันหนีอ่ะมันหนีเขาอ่ะ
และแล้วข้อสงสัย
โอ้โหตายแล้ว น้องๆบอกมาถึงก็ทำให้ตกใจก่อนเลย
ดูมันหนีเห็นไหมน่ะ
รู้สึกว่าตอนนี้ลังเลอยู่ว่าจะเล่นตัวไหนก่อน
เหมือนมันกลัวเขาเลยเนาะ
ขอขออนุญาตปรึกษากันก่อนนะฮะ
เออดูดูเดี๋ยวมันหนีเขาอะดูดิ
ครับผมด้านล่างมีน้ำเย็นเจี๊ยบ
หนีจนหางอแล้วอ่ะดูดิดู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 
ทำยังไงดีตอนนี้เจ้าปะทุยทับ เด็กๆบี้ไปหมดแล้ว
ดูมันหนีเขาดิ
เดี๋ยวลากพี่ปะทุยมาก่อนนะ
แต่จระเข้ตัวใหญ่ที่สุดของเรานี่
อุ้ยมันจะโผล่ไปนู่นป่ะ
วันนี้เดี๋ยวจะอยู่ในโชว์ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนนะฮะ
ใช่ฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนมิถุนายนนะฮะพี่มะ
ทำไมฮะ
จระเข้เนี่ยเข้าสู่ฤดูผสมพันธุ์
อันที่ห้าจะเกิดแผ่นดินไหว
อ๋อมีความดุร้ายมากขึ้นใช่ไหมครับพี่หมายครับ
มีความปราดเปรียว
ต้องระมัดระวังกันให้ดี
อ่าเห็นไหมไม่ยอมไม่จับแล้วเห็นไหม
อ่า มีความปราดเปรียวนะ
นี่เห็นนักแสดงของเราอย่างนี้นี่
ทำไมครับ
เป็นแบบดาราเลยนะฮะอาจารย์นี่เดินเข้ามานี่สาวๆกรี๊ดเลย
อาจารย์หล่อแล้วฮะ
ลืมรูดซิป
ไม่ต้องยืนหรอก
ฮะ
นั่งก็ถ่ายไง
รูดแล้วรูดแล้ว ไม่มีไม่มีนะ หยอกเล่นหยอกเล่นครับอาจารย์
แก้ม จระเข้จะมานั่งมองคนทำไม
โอ้ยโอ้
โอ้โห
โห
ขออภัยด้วย
โอ้โหพี่ปทุยของเรานะฮะ
อันนี้เป็นจระเข้จริงนะครับ
ครับใส่ถ่านแล้วสองก้อน โอ้โห
ขอให้ถูกหวยนะครับใครที่ถูกน้ำจระเข้ขอให้ถูกหวยด้วย
อ่าฮะ
ครับผม
น้ำจระเข้ที่สะอาดครับพี่มะ
ใช่เราเปลี่ยนทุกวันนะครับผมทุกวันเกิดนะฮะ ปีละครั้ง ล้อเล่น
น้ำมนต์แล้วพรมน้ำมนต์แล้ว
สะอาดครับดูแลโดยกรมประมงนะครับแล้วก็ร่วมกับปัญญาฟาร์ม
ครับผม ใช่ ครับ ล่าสุดเพิ่งฉี่ออกไปเมื่อกี้นี่เอง
ไม่มีหมายถึงจระเข้ อาจารย์นั่นไง
แก้มดูแก้มดูจระเข้
ผมว่าแล้ว มีอะไรก็โบยอาจารย์ตลอดเลย
ดูจระเข้ไม่ใช่มองคน
ใช่ฮะ
ตอนนี้นะครับ
ไอ้นี่
อาจารย์บอกขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะฮะความอันตรายของ
เห็นไหมน่ะมิกบอกให้น้อง
สิ่งที่
พี่ประทุย
มองดิ
ควบคุมไม่ได้อาจจะมีน้ำกระเด็นไปบ้างก็ไปโดนท่านใดก็ขอให้ได้รับโชคนะครับถูกหวยรวยๆด้วย
พี่ประทุยไปทับน้องอยู่นะฮะโอ้โหโดนทับไปแล้วนะฮะ
ทางนี้ยังไม่ได้น้ำมนต์เลยครับอาจารย์ครับจัดให้ซะหน่อย
รู้สึกว่าน้องลิลลี่โดนทับครับพี่มะ
ไม่ใช่ปัญหาครับตอนนี้
อ้าวโอ้โหยังดื้อฮะยังดื้อยังวิ่งเข้าใส่นะฮะ
ระวังนะครับ จระเข้ที่ฟันแหลมคม
ครับ
น้องๆหนูๆไม่ควรทำตามเด็ดขาด
ครับผม
นี่นะครับ ใช้เพียงแค่มืออ้าว
โอ้โห
จุดเดิมเลย
โอ้โห
ผมว่าตรงนั้นเราแจกยาสระผมดีไหม
สบู่ดีกว่า
ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับอันนี้ เนื่องจากเราใช้จระเข้จริงๆนะครับเป็นจระเข้ธรรมชาตินะครับ
ครับ ครับผม
สายพันธุ์ไทยนะฮะอันนี้
ครับ
โอ้ยมันโดนแกล้ง
และแล้ว
จับจระเข้ขึ้นมาทักทาย Good evening
เดี๋ยวดูเวลาเขาจับ
สินเจ้าหนีห่าวก็กระได ให้ท่านผู้ชมนะมาหลายชาติ
อ่ะ ใช้ไม้อาคมสะกดน้องลี่เล้งให้อยู่ใต้พื้นน้ำและแล้ว
กดจระเข้ให้จมน้ำตายไปเลย อ๋อ
จระเข้ที่ไหนจมน้ำตายครับ
เอ้าเผื่อที่นี่มันจะจมน้ำตาย
โอ้โห
ดูจระเข้ดูมันมามองคนอยู่นั่นแหละ
ไม่มีเนาะ อ่าจริงๆจระเข้เป็นสัตว์น้ำเนาะ
เดี๋ยวควักลูกตาออกมาอมเล่นเลย
ไม่ตายไม่ตายอาจารย์บอกไม่
ไม่ตายครับ
ให้ดูจระเข
ตายจะตายได้ไง
อาจารย์ข้ยี้ไปที่ก้นนะฮะ
นี่
ทับจระเข้แย่แล้วครับ
ครับผมนี่
อุ้ยตายละ
จะตายเพราะอาจารย์ทับนี่แหละ
อุ้ยตายละ
มีฟองขึ้นปุดๆเลยนะฮะ
หมายถึงจระเข้ตก
อาจารย์เชื่อแล้วครับ ไม่ใช่ฟองจระเข้แต่อย่างใด
ผมนึกว่าของจระเข้
ไม่มีไม่มี หยอกเล่นนะฮะอ้าวในภารกิจแรกมาดูกันต่อครับกับการ
ครับ
อะไรอ่ะ
สวัสดี
ครับ
หนีห่าวซินเจ้า
อ่ะมา
คอกพได
ฮึบ
เขาจะโชว์ละ
โอ้โหสั่นครับสั่น
หมายถึงจระเข้
โอ้โหยกท่าแล้วยกท่าอึ๊บเฮ้ย โอ้โหน้องลี่เล้ง
ทักทายท่านผู้ชมโบกไม้โบกมือเดี๋ยวนี้นี่เลย
ลี่เล้งจ๋าโบกไม้โบกมือหน่อยจ้า
ถ้าโบกมือได้เดี๋ยว
ไอ้ย่ามาแล้วมาแล้วเนี่ยมาแล้วนั่นนั่นนั่นมือน่ะจานโอ้โห
อาจารย์บอกเอาข้างนี้ก่อนข้างนี้ก่อนสั่งได้สั่งได้
โอ้โหนี่ ลี่เล้งจะลำ
ข้างขวายกมือ
ฮึบ
ฮึบ
ฮึบ ฮึบ
ลืม
อ่ะ
ลืมใส่ถ่านครับตัวนี้
อ่ะสะกิดนิดนึง
เฮ้ยยกอย่างนี้ต้องให้สอน
อ่าอ่า อ่าเขาจะโบกขวาก่อนอาจารย์ นี่เป็นไงโบกแล้วนี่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 ลี่เล้งโบกแล้วนี่
เดี๋ยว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 
นะ
จะขึ้นสองมือให้ได้เอ้า ภารกิจแรกครับโบกมือทักทาย
ครับ เออนี่โอ้โห
โอเค
ฮึบ
โอ้
โอ้โห
เอาไงครับอาจารย์
หลังโยกเลย
ถือว่าผ่านไหมอย่างนี้
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วโอเคโบกไม้สองไม้สองมือขอเสียงอังเครื่องต่อยของเรา
โอเค
ผมดูแล้วน้องชูสองมือเลยเมื่อกี้นะครับแหม
ครับ ใช่ใช่พร้อมแล้ว
จะให้แบบโบกมือเดียวน้องโบกให้สองมือเลย
ใช่ น้องบอกอย่าเผลอนะเดี๋ยวงับน้องเลย
น้องๆอย่าไปทำตามนะครับภารกิจแรกจับขึ้นมาแล้วก็โบกมือให้กับทุกคน
ใช่นะอย่าไปจับเล่นที่บ้านนะฮะ
อังเครื่องต่อยนะฮะ
อ่ะต่อไปนะลูกศิษย์เบอร์หนึ่ง number one ของสำนักปัญญาฟาร์ม
เมื่อกี้ว่าเสียวแล้ว
ครับ
อันนี้เสียวกว่า
ครับ
นะครับในภารกิจที่สองนะครับ
ห้าโมง
ครับ
เราจะ
สิบสี่
ผม
เพิ่มความเสียวนะครับโดยภารกิจนี้อาจารย์นิคมนะครับ
ครับ
จะทำการจุมพิษนะครับ
ครับ
กับจระเข้ดูซิว่าเขาจะจูบกับจระเข้ได้หรือเปล่า
ภารกิจนี้เราจะให้น้องลิลลี่นะครับ
อันนี้น่ากลัว
รับบทเป็นน้องโรสนะฮะในภาพยนตร์ไททานิค
ดูจระเข้ที่มาดูคนทำไมวะ
โอ้โหชื่อจระเข้คุณก็น่ารักซะด้วย
อ่าใช่ฮะส่วนส่วนอาจารย์นิคมจะเป็น
ไททานิกนะ
แก้มดูเลยน่ะแก้มดูป้าพามาดูแล้วดูเลย
เด็กๆบอกเกิดไม่ทันเอาเป็นว่า เดี๋ยวจะเป็นฉาก love scene
ครับผม นี่ นี่พี่แจ็คของเรา
โอ้ไอ้หนุ่มนี่แหกปาก
อาจารย์นิคมนะฮะรับบทเป็นพี่แจ็คนะฮะ
อร่อย
ใช่
ผมบอกได้เลยว่า
เพื่อนกันเพื่อน
งานนี้มีเสียวหู
เพราะอะไรฮะ
ดูดูจระเข้แก้ม
จระเข้กัด
แก้มดูจระเข้อย่ามองคน
ไม่กัด
ไอ้นี่มองแต่คน
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
อันนี้เราฝึกมาอย่างดี
พามาดูจระเข้มาจ้อง
น้องๆหนูๆ
ครับ
คน
อย่าทำตาม
พี่แจ็คของเราจะทำการเกลี้ยกล่อมให้น้องโรสสงบนิ่งนะฮะ
ผมบอกได้เลยว่าอันนี้อันตรายมากนะครับเพราะว่าต้องนอนลงไปกับพื้นน้ำ
ครับ
ฉาก love scene นะฮะ
ครับ
ที่หาดูไม่ได้ ในทีวีนะครับ
ครับ
เพราะที่อื่นเขาจูบจากคน
ใช่ฮะ
แต่ในงานประมงเราจูบอะไรครับ
จระเข้ฮะ
ว่า
เมื่อคืนซ้อมแล้วครับสามสี่รอบ
ซ้อมจูบจระเข้
จูบภรรยาที่บ้าน
ตายแล้ว
โธ่
กำลังใช้สมาธิเลย
ครับ นี่นะฮะจดจ่ออยู่ที่น้องโรสนะฮะพี่แจ๊คของเรา
มันก็พลาดได้นะพี่นะ
ค่อยๆดึงร่างกายอันบอบบางของน้องโรสขึ้นมา
ลูกแม่
ตอนนี้นะครับก็กำลังเชื่อมสัมพันธ์นะครับ
ครับ กำลังคลึงเบาๆ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าทำความคุ้นเคย
อ่ารูปรูปหลังน้องโรสเบาๆ
ครับผมทำความคุ้นเคยกับจระเข้
ครับ
ชื่อว่า
น้องโรส ดาเนียล
อ๋อ
อาจารย์นิคมระวังข้างหลังนะฮะที่ครูเตรียมจะกัดก้นแล้ว
เนี่ยข้างหลังครับ
บทเรียนมีไว้จำ
ไม่เป็นไรครับเรามี เรามีทีมป้องกันดูแลอยู่แล้ว
เราย้ายเราย้าย location กันไหมฮะ
ครับ จับมือน้องจระเข้ขึ้นมานะครับเช็คดูนะฮะ
ว่ามีเล็บผมไหม
ไม่ใช่เขาสานความสัมพันธ์
ครับ นี่แน่ เล็บยาวซะด้วย
เล็บจระเข้
เล็บอาจารย์
นะอย่าลืมตัดด้วยนะ